วันนั้นเป็นวันทำงานสุดท้าย ก่อนจะถึงวันหยุดยาวต่อเนื่องกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ บรรยากาศในออฟฟิศดูจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีเสียงพูดคุยปรึกษากันเป็นกลุ่มๆ และมีเสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดหน้าคอมพิวเตอร์กันอย่างเคร่งเครียด แต่เท่าที่สังเกตดูไม่มีตรงไหนเลยที่คุยกันเรื่องงาน อันที่จริงกลุ่มของผมก็ไม่ต่างกัน ปีนี้เพื่อนของผมที่ชื่อโอ๊ตเป็นคนวางแผนการท่องเที่ยวในครั้งนี้ พวกเขาชวนผมไปด้วยทุกครั้ง แต่เพราะช่วงที่พวกเราไปนั้น เป็นช่วงพีคที่สุดของฤดูท่องเที่ยว คนจึงแยะมาก ความสนุกความตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับสถานที่แปลกๆใหม่ๆ จึงกลับกลายเป็นความหงุดหงิดน่ารำคาญเสียมากกว่า ทั้งที่กิน ที่เที่ยว ไปที่ไหนก็มีแต่คนแออัดยัดเยียด ปีนี้ผมจึงยังแบ่งรับแบ่งสู้ เรื่องที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เฮ้ยทิม ตกลงเอาไง พรุ่งนี้เช้าพวกเราจะออกเดินทางกันแล้วนะ เสียงโอ๊ตถามผมระหว่างมื้อเที่ยง ที่พวกเราออกไปกินด้วยกัน บอกตามตรงนะ พอนึกถึงคนเยอะๆแล้ว รู้สึกขยาดว่ะ ฉันคิดว่าปีนี้จะเที่ยวในเมืองดูแสงสีดีกว่า ผมปฏิเสธโอ๊ตแบบมีเหตุผล ปีนี้ฉันอุตส่าห์วางแผนไปเที่ยวจังหวัดยอดนิยมแล้วนะ รับรองได้ว่าไม่ค่อยมีคนแน่นอน แล้วแผนของฉันก็คือ ไม่มีการวางแผนด้วย ยังไงของนายวะ สัน เพื่อนอีกคนในกลุ่มถามทันที เออ นั่นสิ เกตแฟนของสัน ซึ่งทั้งสองคือสมาชิกท่องเที่ยวขาประจำในกลุ่ม เสริมทันทีเช่นกัน ทริปนี้เราน่าจะเที่ยวกันแบบ adventure เว้ย วันก่อนจะไปซื้อเต็นท์มาหลังหนึ่งนอนได้2คน และฉันไปยืมของน้ามาอีกหนึ่งหลัง นอนได้2คนเหมือนกัน สำหรับนายและไอ้เกดทริปนี้เราไม่มีการจองที่พักล่วงหน้าครับพี่น้อง โอ๊ตหันไปพูดกับสัน เพื่อนำเสนอธีมของทริปในปีนี้ ว่าไงนะ ไม่จองที่พักนอนเต็นท์ เกดทำท่าตกใจ ฉันไม่ได้เที่ยวแบบนอนเต็นท์มานานมากแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม เธอย้ำ ผมว่าดีนะเกด ผมเคยนอนสมัยเรียนมหาลัย น่าสนุกดีออก สันพูด ผมดูแววตาเจ้าสันแล้ว เขาเหมือนจะคิดล้ำหน้าไปหลายสเต็ป ถึงได้สนับสนุนอย่างออกหน้าแบบนั้น ทริปนี้ฉันตั้งใจว่า 6 วัน 5 อุทยาน พิชิต4ภู เป็นไง ชื่อเท่ไหม ที่ที่เราจะนอนเป็นลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติทั้งหมด โอ๊ตบอกแผนการที่เพิ่งคิดได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเพื่อผมโดยเฉพาะ ระหว่างที่โอ๊ตกำลังสาธยายแผนการท่องเที่ยวแบบไม่ได้วางแผนของเขาอยู่นั้น สายตาผมก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆ 8-9 ขวบ ยืนอยู่หน้าร้านอาหาร ซึ่งโต๊ะที่ผมนั่งกินกันนั้น เป็นโต๊ะสุดท้ายในร้าน องค์ประกอบของภาพที่เห็นจึงเป็นภาพของเด็กหญิงหน้าตา ผิวพรรณสะอาดสะอ้าน ยืนอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางพอดี โดยเธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดจ้าในตอนเที่ยง มือข้างหนึ่งของเธอถือหนังสือพิมพ์หอบใหญ่ เพื่อแจกคนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมา โดยรอบขององค์ประกอบภาพ หากมองจากมุมของผมแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศแบบมืดๆของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน เป็นตึกแถวแบบห้องเดียวเก่าๆ เมื่อมองออกไปจึงเห็นช่องทางเดินเล็กๆ พุ่งตรงไปยังเด็กคนนั้นพอดี และทำให้ดูเหมือนว่ารอบๆตัวเธอนั้นสว่างจ้ากว่าบริเวณอื่น ผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปนั้นทันที ถ่ายไป 2-3 รูป ในใจคิดว่า ภาพนี้องค์ประกอบภาพแปลกดี กะว่าจะไปลงโพสต์ลงใน IG เสียหน่อย ผมเปิดย้อนกลับไปดูภาพที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์นิดหนึ่ง และขณะที่กำลังจะเปิดโทรศัพท์ ผมก็มองกลับไปยังเด็กคนนั้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นตอนนี้กับภาพที่ถ่ายไปสักครู่ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอยังคงยืนนิ่ง และมองตรงเข้าไปในร้านเหมือนเดิม โดยไม่ทันได้คิดอะไร สมองผมมันก็สั่งการให้ขาออกเดินไปหาเธอแบบอัตโนมัติ พอไปถึงหน้าร้าน ผมก็รู้ทันทีว่าทำไมถึงเห็นภาพของแสงที่จ้าขนาดนั้น เพราะแสงแดดตอนเที่ยงมันร้อนและจ้าจนแสบผิวหนังไปหมด นิตยสารแจกฟรีค่ะ ขณะที่ผมเกือบจะเดินถึงตัวเธอ เด็กผู้หญิงคนนั้นชิงพูดขึ้น ขอเล่มหนึ่งก็ได้จ้ะ ผมตอบเธอกลับไปแบบอัตโนมัติ ในใจก็ยังคิดแย้งขึ้นมาว่า จะเอาไปทำไมเนี่ย เธอไม่ได้พูดอะไรตอบ แต่ยื่นสิ่งพิมพ์ในมือให้หนึ่งเล่ม สิ่งที่เธอแจกนี้ เป็นนิตยสารเล่มบางๆ หน้าปกเป็นรูปภาพเกี่ยวกับแฟชั่นวัยรุ่น ซึ่งก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะละแวกนี้เป็นย่านแฟชั่นชั้นนำของกรุงเทพ ผมรับมันมาเหน็บไว้ที่รักแร้ พร้อมกับคิดว่าจะถามอะไรเธอสักหนึ่งคำถาม แต่พอเงยหน้าขึ้นมา ก็ไม่เห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เห็นเพียงหลังไวๆหายเข้าไปในซอกตึก เอ๊ะ ผมเอื้อมมือและอ้าปากจะเรียกเธอ แต่ก็ยั้งไว้ และเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะแบบงงๆ ไปไหนมาวะ โอ๊ตถามผมขณะกำลังนั่งลง ไปเอานิตยสารแจกฟรีมา ผมตอบไปแบบรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนๆจะมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่ผมทำอย่างไร ทั้งสามคนหันมามองพร้อมกัน อุตส่าห์ลุกเดินออกไปเอาเนี่ยนะ โอ๊ตเหน็บเล็กๆ พวกนายไม่ต้องพูดแล้ว ฉันก็ยังงงๆตัวเองอยู่เหมือนกัน ผมรีบตัดบทก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรอีก บ่ายวันนั้นทั้งวันเจ้าโอ๊ตก็ส่งรูปสถานที่ที่จะไปเที่ยว พร้อมกับข้อความทำนองปลุกเร้า การท่องเที่ยวแนวผจญภัย เข้ามาในกลุ่มแชทตลอดเวลา ผมไม่ได้ตอบอะไร เพราะคิดว่าถึงอย่างไรก็จะไม่ไปอยู่แล้ว ก่อนเลิกงานในช่วงเย็น สายตาผมเหลือบไปเห็นนิตยสารที่รับมาจากเด็กคนนั้นเมื่อตอนเที่ยง วางอยู่บนโต๊ะ ในใจไม่ได้คิดอยากจะอ่านอะไรหรอก แต่มือมันก็เอื้อมไปหยิบมาเปิดดู ในความคิดมันบอกว่า ก็เอาของเขามาแล้วนี่ ไม่รู้จะอ่านอะไร แล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้คือ เนื่องจากมันเป็นนิตยสารแบบแจกฟรี เนื้อหา 70-80% จึงเป็นโฆษณา เกี่ยวกับเสื้อผ้าและกระเป๋าแฟชั่น ผมดีดผ่านๆแบบเร็วๆ แต่ก่อนจะผ่านไปถึงหน้าสุดท้าย สายตาผมดันไปสะดุดกับภาพขนาดเล็กประมาณแค่3 นิ้วภาพหนึ่ง ผมจึงรีบเปิดหน้านั้นกลับขึ้นมาดูอีกครั้งทันที